เรื่องต่อมาคุณผู้ชมชายคนหนึ่งค่ะที่เขามีอาการที่หลายคนบอกว่าเหมือนเพี้ยนหรือเปล่าแต่เขามีภารกิจนะคะครั้งนี้เขาทำอะไรบ้างนี่เห็นไหมรถสีเขียวข้างหลัง
ครับ
รถของทหารนะอ่าปรากฏว่าชายคนนี้ค่ะเขาไปขโมยรถคันนี้แล้วก็ขับไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนคุณตำรวจจะมาจับผมทำไมผมอ่ะต้องมารับทูต
อา ฮะ
โอ้ขโมยรถทหารจะไปรับทูต
ครับ
โอ้โหภารกิจยิ่งใหญ่ไหมล่ะ
คือถ้าฟังแบบนี้นึกว่าแบบทูตจากต่างประเทศเดินทางมาที่ไทยนะเนี่ย
ใช่ไหม โอ้โหสุดยอดมากอ่ะนี่นี่นี่คือหน้าตาเขาค่ะคุณสรายุทธหรือว่า สามสิบห้าปีถูกจับเรียบร้อยนะตำรวจสน.ร่มเกล้าเข้าจับกลุ่มตัวเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าเขาไปขโมยรถของทหารมา จุดที่จับเนี่ยอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม เกิดขึ้นจากอะไรบ้างไล่เรียงกันคุณผู้ชมเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะนายเอ็มคนนี้ เขาเข้าไปขโมยรถบัสของกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งจอดอยู่ที่แฟลตทหาร
ครับ
<laughs> อยู่ในซอยร่มเกล้าสี่สิบนะเขตลาดกระบัง
ไม่แล้วรถก็ไม่ใช่คันเล็ก ๆ เอาออกมาได้ยังไงอะ
นั่นนะสิเนาะแปลกใจเหมือนกันนะคะจนเขาเนี่ยขับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวที่ถูกจับเพราะว่าเข้ามาในสนามบินปั๊บเนี่ยก็ไปจอดตรงพื้นที่หวงห้ามอะตรงประตูสิบอะค่ะคือเขาห้ามจอดเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาคุมตัวพอคุยกับเขาพูดจาวกไปวนมาเออไม่ใช่แล้วคุณไม่น่าจะเป็นทหารไม่น่าจะขับรถทัวร์ของทหารแล้วก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ
ห้ามจอด
สอบสวนทางด้านของนายเอ็มเจ้าตัวเนี่ยรับว่าขโมยรถเพราะตอนเดินผ่านเห็นกุญแจวางอยู่หลังเบาะคนขับ
อื
ตาดีเนาะ
ม เออ
ตาดีจริงๆมองทะลุเข้ามาในรถแล้วเห็นกุญแจแล้วรู้ว่าเป็นกุญแจรถด้วย
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปเลยก็ขับรถออกมาจากสนามบินออกมาจากทางด้านของแฟลตนะคะหลังจากนั้นพอออกมาจากแฟลตของทหารปั๊บไปไหน ไปสนามบินดอนเมืองก่อน
อืม
ไปสนามบินดอนเมืองหลังจากนั้นก็มาสนามบินสุวรรณภูมิเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่ามามารอรับเจ้าหน้าที่ทูต
อืม
เออแต่ว่าเนี่ยแล้วทำไมรปภสนามบินห้ามไม่ให้ผมเข้า
ครับ
ก็ให้การแบบนี้นะตำรวจคุมตัวทางด้านนายเอ็มเนี่ยแจ้งข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจรทรัพย์สินราชการนะคะแล้วก็ตรวจสอบประวัติโอ้โหเจอว่าเขาเนี่ยเคยถูกจับในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้วถึงหกครั้งเลยค่ะ
เออ อันนี้ต้องไปวางมาตรการในการดูแลทรัพย์สินของทางราชการเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ขโมยง่ายเกินไปไหม
ค่ะ
รถทั้งคันแล้วคันใหญ่ด้วยนะฮะ